ดีค่ะ คือตัวดินเองต้องออกตัวตอนแรกก่อนว่าเป็นนักกฎหมายระหว่างประเทศนะคะ ฉะนั้นโดยเร็วๆตรงนี้ไม่ต้องการคำตอบอะค่ะ แต่อยากจะเสนอแนะท่านพมจ.ที่ต้องทำการแทน ท่านผู้ว่ารองผู้ว่านะคะว่า ในประการที่หนึ่งเน้นเสนอให้ในรายงานของเด็กเนี่ยน่าจะต้องมีเรื่องการรับรองสถานะบุคคลของเด็กนะคะ ซึ่งตรงนี้ชี้ให้ขาดไปเลยค่ะว่าในน่านเนี่ยไม่มีเด็กไร้รัฐไร้สัญชาติอีกแล้วค่ะ ถึงแม้ไม่มีก็ควรจะต้องอธิบาย เพราะว่าข้อมูลตรงนี้ท่านศรีน้อยคงต้องจำเป็นจะใช้ในการ report ในสหประชาชาติซึ่งเร็วๆนี้ค่ะนะคะ ฉะนั้นอันนี้จะสำคัญมาก แล้วอยากจะ เสนออีกนิดหนึ่งว่า เท่าที่เราที่ธรรมศาสตร์เราทำเรื่องนี้มา 30 กว่าปีแล้วนะคะ ก็คือว่ามันจะมีเรื่องเด็กที่เสมือนไร้รัฐไร้สัญชาติอะค่ะ นะคะ ซึ่งกรณีนี้เขาอาจจะพ่อไทยแม่ไทยเกิดในประเทศไทยเนาะ แต่พอตกหล่นจากทะเบียนราษฎรเนี่ยเขาก็จะเข้าสู่สิทธิในสวัสดิการสังคม รับเงินสวัสดิการเด็กแรกกกแรกเกิดไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นกรณีนี้ก็จะเป็นปัญหาที่จะต้อง report เข้าไป แล้วตอนนี้การตรวจ DNA ตรวจฟรีนะคะ ใช้กองทุนคุ้มครองเด็กได้นะคะ เดิมทีก็ไม่ได้อะค่ะ ฉะนั้นตอนนี้เนี่ยลองดูนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นสวัสดิการไม่ไปเลยถ้าข้อมูลตัวนี้ไม่ออกนะคะ แล้วต้องเล่าสู่คนอื่นฟังด้วยค่ะ ในสิ่งที่จะพูดชุดต่อมาเนี่ยเป็นชุดที่2เป็นชุดสุดท้ายก็คือ ถ้าในนักวิชาการนั่งอยู่ตรงนี้เราก็จะเรียกว่ามันเป็น situation study นะคะ ก็คือว่า คือยันเห็น flowchart ของเด็กพิการค่ะ แล้วประเทศไทยเป็นภาคีอนุสัญญาคนพิการนะคะ แล้วตอนนี้เราติดขัดอยู่ตรงที่ว่าเด็กพิการไร้รัฐไร้สัญชาติทั้งที่เราแก้กฎหมายคนพิการแล้วเมื่อปี 2555 แต่กรมคนพิการยังไม่ออกระเบียบ แต่ตอนนี้ที่เราแก้ปัญหาก็คือว่าท่านผู้ว่าทุกจังหวัดที่เราประสานงานไปเนี่ยเราจะโทรอธิบายว่าท่านห้ามปฏิเสธสิทธิ์ เพราะถ้าท่านปฏิเสธสิทธิ์มันก็จะผิดอนุสัญญาคนพิการนะคะ ที่นี่คงจะได้รับการประสานงานแล้วนะคะ ฉะนั้นตรงนี้ถ้ามีคนพิการที่รอการพิสูจน์สิทธิ์ แล้วก็ยังไม่ถือบัตรประชาชนเนี่ยค่ะ อันนี้ก็อยากรบกวนให้ท่านทั้งหลายเนี่ยช่วยทำให้มันชัด เพราะตอนนี้ทุกประเทศอาเซียนเป็นภาคีอนุสัญญาคนพิการนะคะ ฉะนั้นกรณีนี้เราคงไม่ต้องแบกคนเดียว แต่ถ้าเราไม่บอกใครเลยเราจะแบกคนเดียวอะค่ะนะคะ คราวนี้ ในประการที่ ข้อต่อมาก็คือเรียนพูดเร็วมากเลย เมื่อกี้ท่านจุฬาพูดถึง กรณีเด็กที่มีปัญหาครอบครัวไม่เหมาะสมหรือขาดหายไปที่เลยต้องมีครอบครัวอุปถัมภ์หรือครอบครัวบุญธรรมนะคะณกรณีเนี้ยคือเราก็คุยกันมาพอสมควรเมื่อกี้ท่านสำเริงก็ได้บอกว่าตอนนี้เงื่อนไขในกองทุนคุ้มครองเด็กเนี่ยยังไปไม่ถึงฉะนั้นอาจจะต้องรีบพูดกันนะคะเพราะสมัยก่อนตัว DNA กองทุนคุ้มครองเด็กก็ไปไม่ถึงแต่พอเริ่มพูดกันมันก็แก้ไขนะคะแต่กรณีนี้ก็จะตอบกลับไปอนุกรรมการด้วยกันเองว่าถ้าอย่างนั้นก็ต้องไปใช้พรบสกวกับพรบสสสนะคะถ้าในที่นี้มีนักวิชาการนั่งอยู่อะค่ะเรียนคิดว่าการทำข้อมูลขึ้นมาเนี่ยมันนำไปสู่การสร้างองค์ความรู้อะค่ะ ที่จะต้องทำให้ประเทศไทยทำงานตรงนี้ตัวเองก็อาจจะช่วยสื่อสารเข้าไปในกองทุนสนับสนุนการวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศเพราะว่าเรื่องเด็กเนี่ยเป็นเงื่อนไขหลักในการพัฒนาประเทศอยู่แล้วเพราะวันนี้เขาเป็นเด็กพรุ่งนี้เขาก็เลี้ยงเราอะฉะนั้นกรณีนี้ก็คงต้องน่าตกใจเนาะถ้าเกิดเราไม่มีกองทุนชัดๆเพื่อจะวิจัยเพื่อการพัฒนาสิทธิเด็กนะคะ เรื่องเด็กมีสิทธิทางการศึกษาแล้วก็ ตอนนี้มี168คนตามฐานข้อมูลของกระทรวงศึกษาเนี่ยตั้งแต่ปี2559ไม่รู้แก้ปัญหากันเสร็จแล้วยังเดี๋ยวทิ้งให้คุณนิดพูด อีกอันนึงที่เน้นพูดเร็วๆกับท่านพมจ.เมื่อวานก็ได้พูดกันที่บ้านเด็กเหมือนกันก็คือการแก้ไขปัญหาเด็กไร้รัฐไร้สัญชาติที่เป็นคนม้งเนี่ยค่ะเน้นทำมาตั้งแต่ปี 2539-40 กับศูนย์สงเคราะห์ชาวเขาเนาะแล้วเรื่องราวก็เป็นไปได้ด้วยดีปี47มาเก็บอีกรอบหนึ่งปีนี้เน้นอยากได้ยินว่าตอนนี้ไม่มีเด็กชาติพันธุ์ในภูเขาที่ไร้รัฐไร้สัญชาติแล้ว คือถ้ามันเสร็จแล้วเน้นคิดว่ามันควรทำเป็นประวัติศาสตร์ของเมืองน่านนะคะเหมือนกับที่ทางแพทย์ต้องทำประวัติศาสตร์ของการแก้ปัญหามาบลีนะคะ เรื่องของเด็กแรงงานต่างด้าวที่แนะนำให้ report อะค่ะ ท่านที่มาจากจัดหางานคะไม่ทราบว่าอยู่ป่ะนะคะเด็กติดตามแรงงานต่างด้าวควร report แล้วเช็คอะค่ะว่าเขาพิสูจน์สัญชาติกับประเทศต้นทางแล้วยังเพราะตอนนี้เราจะติดอนุสัญญาที่เกี่ยวข้องกับที่เขาเพิ่งเฉลิมฉลองกันไปวันที่18ธันวาMigrant Worker and Family นะคะถึงแม้ประเทศไทยไม่ให้สัตยาบันแต่เขาก็บอยคอตเรานะคะฉะนั้นกรณีนี้อันนี้อีกตัวเลขหนึ่งที่ควรมีแล้วกรณีนี้ค่ะมันจะมีคนตั้งรับในการพิสูจน์สัญชาติกับประเทศต้นทางนะคะ เรื่องเด็กอาเซียนเรื่องเด็กในมุมมองระหว่างประเทศอนุสัญญาสิทธิเด็กอันนี้เหมือนกัน report ที่วันนี้พูดมาไม่มีมุมมองระหว่างประเทศจริงๆอาจจะทำอยู่แล้วเนาะแต่เน้นเสนอแนะให้มีข้อวิเคราะห์ประมาณนี้ค่ะเพราะว่าบ้านเมืองเราคงก้าวสู่โลกของอินเตอร์โดยเฉพาะอาเซียนนะคะฉะนั้นตอนนี้ก็เอามาคุยกันละกันค่ะส่งต่อให้ครูนิดค่ะ
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตครับ